เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดแม่แก้วเหนือหมู่ที่ หก บ้านแม่แก้วกลาง ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ชาวตำบลแม่อ้อโดยการนำขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ได้จัดให้มีโครงการสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้ก่อนที่พิธีเปิดจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนั้น ขบวนแห่ก๋วยสลากโดยการนำของกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลแม่อ้อ และนายธีรพงษ์เผ่ากา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ ก็ได้นำขบวนก๋วยสลากเข้าสู่บริเวณลานกิจกรรม ซึ่งได้รับเกียรติจากนายรุจิศักดิ์รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ทั้งนี้ภายหลังการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากหมู่บ้านต่างๆ ตลอดจนโรงเรียนแม่อ้อประชารัฐ และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวตำบลแม่อ้อแล้ว นายรุจิศักดิ์รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ประธานในพิธีเปิดก็ได้ขึ้นเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงาน โดยมีนายมานพ ยะทา กำนันตำบลแม่อ้อ กล่าวต้อนรับและนายธีรพงษ์เผ่ากา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ เป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมโครงการสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากตำบลแม่อ้อ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นั้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากให้แก่เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ของตำบลแม่อ้อ ได้เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีตานก๋วยสลาก ตลอดจนเพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ ในการจัดกิจกรรมอย่างมีส่วนร่วม และเสริมสร้างความสัมพันธ์ ความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในเขตตำบลแม่อ้อ อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้ในภาคบ่ายของการจัดกิจกรรมโครงการสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากในครั้งนี้นั้น พระครูสุวิธานพัฒนคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสันมะเข็ดเขตสองจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์สลากภัตต่อด้วยพิธีอุปโลกเส้นสลาก การถวายเส้นสลาก และพระภิกษุสามเณรอนุโมทนาให้พร พร้อมออกอ่านเส้นสลาก